สับปะรด สับปะรด
ขอดูหน้าไก่หน่อย
เดิน
ไข่ไก่
สดจากฟาร์ม
สดจากฟาร์ม ไหนน้องไก่ทักทายหน่อย ไม่เห็นอะไรยังเลย เฮ้ยนี่ไงไก่
ตื่นเต้น เราจะกินแค่ไหนดี เรากินกี่คนดี
เจ้าสาวอีกสองวัน
กลับสู่
มันคือ ภูเขาหินแตงโมอ่ะ ไฮไฮหน้าเราใหญ่มาก
เขาใจจะว่าเขาเขางับมานี่ไงเข้าไป เออ